ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี พบกันใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ แบบไวๆมากๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นนะครับ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ว่าที่ผ่านมาเขาใช้วิธีการไหนถึงทำแต่ละอย่างได้สำเร็จใช่ไหมครับแล้วก็ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันก็มักจะฟังดูแล้วช่างสร้างแรงบันดาลใจให้เรามากๆ แล้วเราก็อยากที่จะทำแบบนั้นได้บ้างครับ แต่ว่าภายใต้ความสำเร็จของทุกๆคนเนี่ยครับผมเชื่อว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันเดินมาพร้อมกันด้วยนะครับ นั่นก็คือความผิดพลาดและก็ความล้มเหลวนะครับ ความผิดพลาดและความล้มเหลวเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะหาอ่านหาฟังหาดูได้ยากจริงนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ หาอ่านหาเรียนรู้ได้ง่ายกว่านะครับ เวลาที่ไปฟัง บุคคลนะครับ แต่ละท่านขึ้นเวทีเนี่ยแน่นอนว่าคำถามที่พิธีกรสัมภาษณ์ก็มักจะสัมภาษณ์เรื่องของความสำเร็จว่ามันมาได้ยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่า สินทรัพย์ทรัพย์สินที่มีค่ามากๆเลยเนี่ยนะครับ ของคนคนหนึ่งที่กว่าจะผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายนะครับ นั่นคือความล้มเหลวและผิดพลาดที่เขาได้ทำไปนะครับ การถ่ายทอดประสบการณ์จากความล้มเหลวและผิดพลาดเนี่ยครับ ผมเชื่อว่ามันช่วยทำให้ คนที่มาเรียนรู้จากเขาเนี่ยได้ประหยัดต้นทุนนะครับ หรือค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปจ่ายเป็นค่าเรียนรู้นะครับ จากความผิดพลาดนั้นเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ความผิดพลาดในเชิงธุรกิจนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ผมรู้สึกว่ามันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ บางความผิดพลาดนั้นเนี่ยมักก็เป็นมักก็มักจะเป็นเรื่องที่เรียกว่า พอคนคนนึงได้ทำเรื่องนั้นผิดไปนะครับ เขาก็มักจะบอกว่าโอ้ก่อนหน้านี้มีคนเตือนก็ไม่ได้ฟังไม่ได้ตั้งใจฟังว่ามันจะ สร้างปัญหาให้หรือเปล่าพอวันนี้มาเจอเองจริงๆเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ๋อความผิดพลาดนั้นเนี่ยเออคนอื่นเขาก็เจอเพียงแต่ว่าเราอ่ะแค่ยังไม่เคยเจอเราก็เลยนึกเรื่องนึกหน้าตาความผิดพลาดนั้นไม่ไม่ออกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับเอ่อพอดแคสต์ทะยานผมก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะดีนะถ้าเกิดผมเอาเรื่องของความผิดพลาดที่ผมได้เคยทำในอดีตจากประสบการณ์ต่างๆผมเนี่ยมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับถือว่ามาแชร์กันแล้วกันนะครับก็คงไม่ได้เก่งกาจถึงจะขั้นว่าจะไปสอนใครนะครับถ้าให้ผมย้อนอดีตแล้วนึกไปว่าผมทำความผิดพลาดอะไรบ้างเนี่ยต้องบอกว่าผมนึกได้ชัดเจนแล้วก็นึกได้เยอะกว่าสิ่งที่ผมได้เคยทำสำเร็จนะครับเพราะว่า ความผิดพลาดเนี่ยมันเรียกว่าเดินมาคู่กับการที่เราต้องแก้ปัญหาในแต่ละอย่างแต่ละวัน ไปเรียกว่า ตลอดประสบการณ์ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่เป็นพนักงานบริษัทนะฮะจนมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะครับก็ได้เจอข้อผิดพลาดตลอดทางมาตลอดเวลาจริงๆนะครับ ก็รู้สึกว่าความสำเร็จกับความผิดพลาดเนี่ยมันเดินคู่กันมาตลอดครับมันมันไม่สามารถที่จะแยกอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปได้นะครับคือคุณคงไม่มันจะไม่ มันจะไม่มีทางที่คนคนนึงจะสำเร็จได้โดยที่ไม่เคยผิดพลาดอะไรเลยนะครับที่ในที่นี้นะครับความสำเร็จก็อย่างที่ผม พยายามบอกบ่อยๆนะครับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นความสำเร็จนะครับความสำเร็จเราอย่าไปคิดว่ามันจะต้องแบบรวยพันล้านถ้าแบบนี้มันก็คือความสำเร็จที่มันโอ้โหนานๆหรือน้อยคนนักที่ที่จะมีนะครับแต่เราพูดถึงความสำเร็จแบบเล็กๆที่ทุกคนสามารถมีได้ทุกคนสามารถทำได้ในแต่ละวันและเราก็พูดถึงความผิดพลาดที่มันน่าจะมีค่าในการเรียนรู้นะครับแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้คุณมันไม่มีความจำเป็นเลยที่คุณจะต้องไปเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองนะฮะบางครั้ง มองอย่างเข้าใจแล้วก็พอเวลามันจะเกิดข้อผิดพลาดปั๊บเนี่ยเราป้องกันไว้ก่อน นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายค่าบทเรียนที่มันแสนแพงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากกว่านะครับ วันนี้ข้อผิดพลาดที่ผมนึกถึงนะครับแล้วก็อยากจะนำมาแชร์นะครับนั่นก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมมักจะทบทวนบ่อยๆนะครับว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราได้ทำ อะไรผิดไปบ้างแล้วสิ่งที่จะมักจะผิดพลาดบ่อยๆนะครับก็คือเรื่องของคนนะครับเพราะว่าเรื่องของคนเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องการเงินนะฮะบัญชีอะไรต่างๆพวกนี้มันมักมันเป็นเรื่องของตายคือมันกำหนดไว้เลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับทำแบบนี้มันจะได้แบบนั้นคำนวณแบบนี้ก็ได้ตัวเลขแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องคนเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นของเป็นนะครับมันไม่มีมันไม่มีข้อกำหนดตายตัวนะครับ แล้วก็อารมณ์ของคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับเอาคนสิบคนมานั่งเนี่ยครับ ไม่มีทางที่จะมีความเหมือนกันทุกประการนะครับแล้วก็ต่อให้มีนิสัยคล้ายคลึงกันนะครับวันนี้เขาเป็นแบบนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกแบบนึงเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นเรื่องคนเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ท้าทายจริงๆนะครับแล้วก็ผมก็ได้เรียนรู้ว่าการบริหารจัดการเรื่องคนเนี่ยคือเรียกว่าอยู่ยอดสุดเป็นเพชรมงกุฎนะครับของการบริหารจัดการในทุกตำราในทุกทุกทุกเรื่องได้เลยทีเดียวนะครับ ความผิดพลาดในอดีตที่ผมได้เคยทำเกี่ยวกับเรื่องคนครับก็ถ้าให้ผมเล่าไปเนี่ยในสมัยก่อนตั้งแต่เริ่มตั้งธุรกิจแรกๆนะครับก็ทำกันอยู่คนสองคนเนี่ยแหละครับช่วยๆกันนะครับ พนักงานก็ง่ายๆนะครับเอาแม่บ้านมาช่วยกันแพ็คของนะฮะเหมือนกับ อี พี ก่อนที่ผมได้เคยเล่าไปเรื่องของการจัดการสต็อกนะครับ ทีนี้พอเวลาธุรกิจมันขยายใหญ่ขึ้นแน่นอนเราก็ต้องการคนมาช่วยงานมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าเราทำเองก็คงทำไม่ทันอย่างที่หนึ่งทำไม่ทันแน่ๆอย่างที่สองไม่รู้เรื่องนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมัน เราเราใหม่กับมันนะครับ การปิดบัญชีนะครับการไปแม้กระทั่งเป็นเซลล์นะครับไปขายสินค้าเนี่ยอย่างผมไม่ได้มาจาก field อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ ไม่ได้มาจาก field retail อย่างนี้ด้วยกันนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยจะตั้งบริษัทมาแล้วต้องไปขายของแบบ retail ให้กับห้างสรรพสินค้าเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันจะต้องทำยังไงแน่นอนมันก็ต้องควานหาคนที่จะมาช่วยงานกันใช่ไหมครับ หนึ่งในข้อผิดพลาดก็คือว่าเวลาเราควานหาคนปั๊บเนี่ย เวลาคนเข้ามาเนี่ย บางครั้งยกทีมกันเข้ามานะครับก็พอเห็นว่าเราต้องการคนนะฮะก็พอเข้ามาปั๊บเนี่ยก็อาจจะเอ๊ะเห็นว่าเราน่าจะต้องรับคนมากขึ้นก็มาบอกเราว่าเฮ้ยมีเพื่อนนะคนนั้นคนนี้อยู่ที่บริษัทเดิมด้วยกันเดี๋ยวจะขอแบบยกทีมกันเข้ามาจะชักชวนกันเข้ามานะครับเวลาเราฟังตอนนั้นเรารู้สึกเออดีเหมือนกันนะมาเข้ามาเป็นทีมก็อาจจะช่วยทำให้งานมันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็คงรู้ทางกันอยู่แล้วแล้วเวลาไปคุยฮะ เวลาเขาพูดถึงเพื่อนเขาก็จะพูดดีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็แน่นอนก็อาจจะเพื่อนๆก็อาจจะเป็นคนนิสัยดีจริงๆอะไรแบบนั้นจริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาเข้ามาทำงานเนี่ยครับ ผมพบว่าทีมที่เข้ามาแล้วเป็นทีมแล้วดีจริงๆก็มีนะครับชักชวนเข้ามาแล้วก็โอ้ช่วยกันนะครับช่วยกันทำให้ทุกอย่างมันเจริญเติบโตนะครับมีความรักในบริษัทมีความรักในหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบนะครับแต่หนึ่งในข้อผิดพลาดก็คือว่ามันก็มีทีมอีกแบบนึงครับที่เรียกว่าเข้ามาหาแต่ผลประโยชน์จริงๆนะครับไม่ได้มีความรู้สึก belonging หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับขององค์กร มาเพียงเพื่อจะหาประโยชน์แล้วก็ถ้า ถ้ามีอะไรที่เขารู้สึกว่าเสียผลประโยชน์เนี่ยเขาก็จะเอาทีมเขาเนี่ยแหละครับรวมตัวกันเป็นแก๊งนะครับจากเดิมเป็นทีมนะฮะกลายเป็นแก๊งแล้วก็ต่อรองนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องผลประโยชน์ต่างๆอะไรที่ไม่พอใจปั๊บก็จะเริ่มตั้งเป็นก๊วนแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องซุบซิบนินทานะครับมีเรื่องของการสร้าง toxic นะครับเกิดขึ้นในที่ทำงานแล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรแบบนี้นะครับ กว่าเราจะรู้เนี่ยก็อาจจะสายไปซะแล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่ คนที่ไม่ได้มีเจตนาที่ดีแล้วก็สามารถที่จะมาอยู่รวมกันได้จำนวนมากๆหลายๆคนเนี่ยครับ อานุภาพของความ น่ากลัวในเชิงของความ ไม่ได้ประสงค์ดีเนี่ยครับมันมันจะทวีคูณนะคนคนเดียวที่ไม่ได้คิดดีเนี่ยครับมันก็อาจจะทำความผิดพลาดได้วงจำกัดนะครับแต่ว่าเวลาที่คนหลายๆคนมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจึงมีสิ่งที่เรียกว่าโกงกันเป็นกระบวนการเกิดขึ้นนะครับหลายๆอย่างก็อาจจะหมกเอาไว้นะครับช่วยๆกันพูดเวลาเข้าห้องประชุมปั๊บก็จากมีคนเดียวพอมีหลายคนปั๊บก็จะเสียงดังนะครับว่าใช่มันต้องเป็นอย่างนี้นะเอ่อเอ่ออะไรที่มาแล้ว เอ่อไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ก๊วนนี้คิดเนี่ยก็จะโดนตีตีตกจบหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีการเล่นการเมืองเกิดขึ้นนะครับมีการไปล็อบบี้แผนกนู้นมีการหาพวกว่าเอ่ออันนี้ไม่ใช่พวกฉันอันนั้นเป็นพวกเธออะไรทำนองนี้นะครับแล้วเวลามีปัญหามากๆนะครับจนวันนึงเนี่ยเห็นว่าต่อการต่อรองเป็นเรื่องยากลำบากแล้วนะครับแล้วก็งานก็ไม่ได้ง่ายงานก็ต้องโอ้โหองค์กรดีมาจากเขาเยอะเหลือเกินนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาในการที่จะตักตวงผลประโยชน์แล้วเนี่ยครับ วันนั้นแหละครับเขาก็จะออกยกทีมเหมือนกันนะครับ พอบอกออกยกทีมเนี่ยครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพนักงานเข้าออกขององค์กรโดยเฉพาะบริษัทที่อาจจะเพิ่งเริ่มตั้งใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นผลดีนักนะครับในการที่เวลามีคนเข้าออกแล้วมันทำให้งานไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเนื่องจากมันเป็นของเป็นนะฮะเรื่องของคนเนี่ยเป็นของเป็น บางครั้งก็อาจจะมีปัจจัยที่มันอาจจะเข้าใจได้ยากว่าโอ้ทำไมคนคนนี้ถึงไม่ได้ไปต่อกับองค์กรแล้วก็ต้องให้คนใหม่เข้ามาทำนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่มันจะเกิดขึ้นครับเวลาที่คนเนี่ยยกพวกออกกันทั้งก๊วนไปแบบนี้นะครับเพราะว่างานเดิมเนี่ย เวลาออกคนออกหนึ่งคนใช่ไหมฮะก็แค่หาแค่หาหนึ่งคนมาสวมนะครับแล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆหรือมีเจ้านายเนี่ยยังคอยสอนงานได้หรือแม้กระทั่งเจ้าของยังคอยสอนงานได้ทีละตำแหน่งตำแหน่งไปเนี่ยนะครับแต่พอยกพวกออกกันเป็นทีมเนี่ยครับมันสอนงานกันไม่ทันต่องานกันไม่ทัน เวลารับคนใหม่เข้ามาปั๊บก็ไม่เหลือคนที่จะคอยสอนงานกันได้แบบนี้เป็นต้นนะครับการรับคนเข้ามาเป็นทีมเนี่ยครับจึงเป็นหนึ่งใน ข้อผิดพลาดที่ผมได้เรียนรู้นะครับสำหรับ เอส เอ็ม อี รายเล็กๆนะครับที่กำลังเริ่มก่อตั้งธุรกิจนะครับผมไม่ได้หมายความว่าโอ้ถ้ามาเป็นทีมปั๊บห้ามรับนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผมเอ่ออธิบายถึงปัจจัยเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่ดูว่าทีมนั้นจะเข้ามาทำงานที่บริษัทคุณเนี่ยผมอยากให้ดูสัก หนึ่งหรือสองปัจจัยหลักเลยครับอย่างที่หนึ่ง เขา ต่อว่านินทาพูดในทางไม่ดีเกี่ยวกับบริษัทที่เขามาหรือเปล่านะครับเกือบจะร้อยทั้งร้อยเลยครับของคนที่ย้ายบริษัทมาแล้วมาทั้งทีมเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากการที่เขาไปทำเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักกับที่ทำงานเก่าที่เขาอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็เลยทำให้บริษัทกับทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อันนี้คือต้องบอกว่าส่วนมากนะครับคือมันก็มีส่วนมันก็มีส่วนหนึ่งจริงๆที่องค์กรก็อาจจะปฏิบัติกับพนักงานได้ไม่ดีพอทำให้พนักงานเองก็ไม่ไหวจริงๆนะครับต้องยกขบวนออกกันเพื่อไปหางานใหม่ครับแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมเดาเท่าที่ได้เรียนรู้มาคือว่าถ้าพนักงานคนไหนนะครับออก เอ่อคุยนะครับเรียกว่าออกมายกทีมแล้วก็พูดถึงบริษัทในทางไม่ดีเนี่ย มีโอกาสสูงมากครับที่วันหนึ่งเขาเข้ามาที่บริษัทคุณแล้วก็จะกลายเป็นแบบที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก็คือมาแล้วก็เป็นกวนการเมืองไปอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะต่อรองนะครับผลประโยชน์แล้ววันหนึ่งก็ออกไปยกทีมเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่วงจรแบบเดิมนะครับนั่นก็คือว่าก็ต่อว่าบริษัทคุณในทางที่ไม่ดีเช่นกันนะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในบทเรียนที่ผมได้รับนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้ถ้าใครมาเป็นทีมแล้วผมจะไม่รับนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าผมมีความละเอียดมากขึ้นนะครับในการที่จะต้อนรับพนักงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีฝีมือแล้วก็มี mindset ที่ดีในการเข้ามาที่บริษัทแต่แน่นอนว่าหนึ่งประเด็นที่ผมจะค่อนข้างทดเอาไว้ก่อนเลยคือพนักงานคนไหนที่เวลาเข้ามาแล้วก็พูดถึงบริษัทในทางที่ไม่ดีนะครับ ก็ อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ทั้งตัวบริษัทเองแล้วก็พนักงานนะครับผมคิดว่าเราอาจจะมีส่วนช่วยทำให้อุตสาหกรรมที่เราอยู่เนี่ยมันดีขึ้นนะครับโดยการที่พยายามมองประโยชน์ส่วนรวมให้มากกว่าประโยชน์ส่วนตนแน่นอนว่าประโยชน์ส่วนตนก็จำเป็นเราทำงานเราต้องได้ค่าตอบแทนที่มันเป็นธรรมนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเติบโตได้นะครับแล้วก็ สถานที่ทำงานไม่ควรเป็นพิษหรือเป็น toxic นะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดไฟไม่อยากไปทำงานแต่แน่นอนว่าตัวเราเองครับเราก็คงต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองด้วยว่าในฐานะเป็นพนักงานนะครับเราส่งเสริมเรามีเราเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ บริษัทเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าไหมนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า จากไปก็ต้องจากไปให้เขาคิดถึงนะครับการจะจากไปให้เขาคิดถึงได้เนี่ยก็คือวันที่เราอยู่ที่บริษัทนั้นเนี่ยเราได้ทำสิ่งดีๆเอาไว้มากมายแค่ไหนแล้ววันนั้นครับวันข้างหน้าที่เราพาทีมเราออกไปที่ไหนก็ตาม ก็จะมีแต่เสียงชื่นชมยินดี ตามเราไป ในที่ที่ใหม่ที่เราทำงาน ก็จะเป็นการเติบโตในอาชีพการงานที่ เราภาคภูมิใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี